สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับช่องเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอีกแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูการหว่านข้าวกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่าข้าวที่แช่ด้วย 4Treeเป็นยังไงมั่งงอกดีไหมไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ หว่านพื้นที่นานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แถบนี้ค่ะสองข้างนะคะ มาดูบรรยากาศกันค่ะ บรรยากาศนะนี่นะ ตอนนี้ฝนไม่ค่อยตกแต่ก่อนฝนตกนะคะ ต้องรอให้ฝนซาเขาเรียกฝนหยุดตกก่อนแล้วก็เพราะไม่งั้นน้ำมันจะขังนะคะ ข้าวไม่งอกนะคะ อันนี้นะคะของเราเป็นข้าวนะคะ ที่แช่ด้วย 4Treeนะคะ เป็นคนแช่เองกับมือนะคะ ดูสิ งอกดีรากยาวมากๆเลยนะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะจริงๆ ถ้าเราทดลองทำเองนะคะ ควบคุมดูแลทุกขั้นตอนนะคะ เราจะรู้ว่าผลลัพธ์มันคือว่า เป็นที่น่าพอใจมากเลย นี่ค่ะ นี่ วันนี้นะคะเราจะหว่านเป็นแบบเป้สะพายหลังนะคะ เป็นใช้คนหน้าเดินนะคะ เป้สะพายหลังนี่น้ำหนักประมาณ20 ลิตรนะ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะหว่านกันยังไงค่ะ เทคนิคนะคะ กรณีที่เรา ไม่สามารถที่จะฉีดเองได้ เราใช้แบบเวลารถย่ำนะคะ เราใส่ขวดผสมน้ำหรือใส่ถังผสมน้ำแล้วเราเจาะแล้วเราสามารถหยอดได้นะคะ ก็คือเราก็ไม่หนักแรงนะคะ ได้อีกวิธีหนึ่งได้หลายวิธีมากจริงๆแล้ว แล้วก็ ที่บ้านนะคะ ช่วงนั้นฝนตกเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักมาตลอดทำให้น้ำขังเราแต่น้ำน่ะก็คือไม่ท่วมไปที่ว่าพื้นที่ข้างเคียงค่ะ ก็อยู่ในกระทงนา ก็คือสามารถหมักบาวเนี่ยได้นานมากๆเลยค่ะ ได้ประมาณครึ่งเดือนนะคะ เกือบเดือนนะคะหมักอะค่ะ แล้วช่วงนี้ฝนหยุดตกนะคะ ก็คือเราก็เลยได้ทำการ ฤดูการหว่านข้าวนะคะ ก่อนหว่านข้าวนะคะ ก็คือยังคลิปที่แล้วที่เราทำไปเลยค่ะ เราหมักด้วยนะคะ 4Treeค่ะ ใช้ถังใหญ่เลยนะคะ เกือบ1,000 ลิตร ไม่ใช่200 ลิตรนะคะ ถังเกือบ1,000 ลิตร ข้าว70 ถังค่ะ เราแบ่งแช่2ถัง น้ำเนี่ยเราดูให้ค่อนถังค่ะ แล้วเราก็เอาข้าวนะคะ แบ่งครึ่งเป็น35 ถังนะคะ ใส่ในถังใหญ่ค่ะ ใส่เสร็จเราก็คนๆหรือข้าวที่ว่ามันมีน้ำหนักเบาอะค่ะ ข้าวลีบมันจะลอยขึ้นมาแล้วเราก็ตักออกพยายามตักออกให้หมดเพราะอันนั้นเป็นข้าวที่ไม่มีคุณภาพนะคะ กรณีที่มันไม่งอกมันอาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์ข้าวเป็นสายพันธุ์ข้าวซ้ำๆเราก็ต้องดูด้วยนะคะ ไปซื้อข้าวแพ็คก็อาจจะดีมากแต่เราก็ต้องดูให้ดีนะคะ พอเสร็จนะคะเมื่อเราเอา ข้าวลีบ ออกนะคะเราก็ นำ 4Tree นะคะที่เราผสมน้ำ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะคะเราก็ใส่ไปเลยเราเตรียมขวดโพลาริสนะคะ1ขวดน้ำค่อนขวดนะคะเราใส่ไปเลย10ช้อน20ช้อนนะคะ ถังหนึ่งเราใส่ไป10ช้อนนะคะแล้วเราก็เขย่ากับน้ำก่อนแล้วเมื่อเรา เอาข้าวที่น้ำหนักเบาข้าวที่ลอยเม็ดลีบออกหมดแล้วล่ะค่ะเราก็ไปเทค่ะ ไปเท ในถังใหญ่อะค่ะแล้วเราก็คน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 ซะหน่อยน้ำมันก็จะเกิดสีดำค่ะแค่นี้แหละค่ะ มันจะทำให้ข้าวนะคะงอกดีมากเหมือนอย่างที่เห็นไปเลยค่ะงอกดีมากจริงๆรากยาวมากค่ะเดี๋ยวเรามา คือว่าเราจะพยายามทำให้ดูให้ทุกท่านเนี่ยดูเข้าใจง่ายทุกขั้นตอนคือว่าเราจะทำจริงอะค่ะให้ทุกท่านเห็นว่ามันคือว่าทำจริงเราใส่ใจจริงแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ยังไงกับตัวเราค่ะ ค่ะแล้วก็วิธีการแช่ข้าวนะคะ เราไม่ใช่แต่เอา4Treeไปแช่ในน้ำได้อย่างเดียวเราจะผสมน้ำแล้วก็มาปะพรมบนกระสอบข้าวก็ได้ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องแช่นะคะถ้าเห็นว่าไม่งอกรีบปะพรม
แล้ว
อันนี้นะคะ
ยังไม่ทำมุมยังไม่แล้วเลย
เป็นแบบเป้สะพายหลังนะคะเป็นแบบพ่นข้าวนะคะ
อีนี่ก็ตั้งไว้อย่างนี้ได้
เครื่องสะพายหลังไม่ใช่เปสะพายหลัง
เป้อะไรนะ
เครื่องสะพายหลัง
อ๋อเป็นเครื่องสะพายหลังพูดผิดเป็นเครื่องสะพายหลังนะ
เออ
โอเค
อ้าวดูตูด
นี่นะคะ ดูนะคะ วิธีการใส่ข้าว
อืม
ใส่ให้เต็มเครื่องสะพายหลัง
เออเออ
อย่าเป้นะเครื่องสะพายหลัง
อืม
ได้หวานได้ประมาณเท่าไหร่หนึ่งเป้ประมาณ คิดไปประมาณเท่าไหร่ ระยะการเดิน
ประมาณ 2 เส้น 20 กว่าวา
20 กว่าวา ดูวิธีการ อันนี้นะคะ เขาจะใส่แบบ เท้า บางคนก็ใส่นะบางคนก็ไม่ใส่เพราะว่าเป็นขี้เลน นี่นะคะลองเร่งเครื่องแล้ว นี่ค่ะ ในการหว่านเขาจะหว่านเป็นหน้าไปนะคะ เดี๋ยวดูสิ ว่ายืนกี่คน เขาก็จะเติมข้าวไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อหมดแล้วเขาก็จะมาเติมกันนะคะ เดี๋ยวดูเป็นการใส่ข้าว แต่ละคน
ก้อนซะมั่งหนึ่งอ่ะ เอาข้าวมาจับก้อน
นี่ปิดฝาให้สนิทสะพายหลัง วันนี้ ท้องฟ้าสวยมากนะคะ อันนี้มีไว้เพื่ออะไรอ่ะ
ตอนหมดหม้อแล้วก็ปักไปคนต่อไปเขาจะได้ลงต่อ
อ๋อทำเป็นการทำสัญลักษณ์ว่าตอนหมดหม้อแล้วเขาปักลงไป คนใหม่ก็จะได้มาลงจะได้รู้นะคะ อันนี้มีไว้เพื่ออะไรอ่ะ
ครับ ตอนหมดหม้อแล้วก็ปักไปคนต่อไปเขาจะได้ลงต่อ
อ๋อ ทำเป็นการทำสัญลักษณ์ว่าตอนหมดหม้อแล้วเขาปักลงไป คนใหม่ก็จะได้มาลงจะได้รู้นะคะ โอ้น่าดูเลย แปลงนี้ใช้ 4Tree 100% ค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ข้าวจะบอกเราเองค่ะ เดี๋ยวเราตามต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ